ก็คือว่า ตั้งแต่พ่อแม่ก็เฮ็ดมาด้นแล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่เห็นพ่อสิ ได้อยากได้พอจะได้อยากได้กินนะครับแต่ก็เลย มีแนวทางคิดว่าเอ๊ะถ้าเราลองปรับเปลี่ยนจากไร่ที่นา มาเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานหรือว่า เฮ็ดปลูกต้นไม้ต้นไรมันคือสิดีกว่าหรือจากเราก็เคยศึกษาเบิ่งใน YouTube นะ
ครับ
ผู้เขาประสบความสำเร็จหลายก็เลยอยากคิดว่าอยากเฮ็ดเบิ่ง
อ๋อ ครับ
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 ผู้แน่ก็ว่าผีบ้ามาขุดนาถิ่มเจ้าของว่าโอ้ยบ้าก็ให้บ้าก็เถอะ เฮ็ดแต่นาอย่างเดียวมันก็บ่พอกินเนาะ
อืม ครับ
ก็มาเฮ็ดเกษตรจั่งซี้ผสมผสานก็ปลูกอยู่ปลูกกินก็บ่ได้ซื้อผักหญ้าก็บ่ได้ซื้อบักพริกบักหยังก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะก็ ปลูกกินปลูกอยากก็ได้ซื้อกับข้าวก็บ่ได้ซื้อหลายปานใดมีปลาก็กินปลากินหอยกินตามธรรมชาติพื้นบ้านของเราเนาะค่ะปีเตอร์127ค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ปีเตอร์127นะครับ
จ้า
โอ้สองตัว อันนี้พันธุ์เดียวกันบ่ครับ
บัวค่ะคนละพันธุ์อันนั้นบ้ามันเนาะค่ะ
อันนั้นบาโอ้นี่บ่มาบามันโอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็น
หนองเขา จ้ะหนอง
อ๋อ
คนละเม็ด
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพา มาชมโคกหนองนานะครับ มาเบิ่งโคกหนองนาครับ ทางเข้าสวนเพิ่นนะครับ ปลูกของไว้หลายแห่งนะครับ นี่ครับมีสระ นะครับ ของกินของอยากกันครับมีลกเป็ดลกไก่เพิ่นปูนทางพุทธก็มีอีกนะครับ นี่ครับทางเข้าสวนเพิ่นเนี่ยครับมีทั้งซ้ายทั้งขวาทางพีก็เป็นข้าวโพด มีคางบวบอะไรอย่างโอ้ของกินหลายอีหลีครับ เดี๋ยวสิพาไปหูจักกับ เจ้าของแปลงนะครับ เพิ่นซื้อจังใดอิหยังจังใดเดี๋ยว เราสิไป ทำความรู้จักกันนะครับ เนี่ยครับ อยู่ถึงสองคนเลยมื้อนี้ นะครับ แฟนเพิ่นเป็นอบตนะครับ อ่ะเห็นอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้
คือนางเสวยช่างสลักเนาะค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่22/1ตำบลหัวงัวอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะ
ครับ ผมอยู่บ้านหนองหลักเนาะ
จ้ะ
พี่เสวยช่างสลักนะครับ
ค่ะ
อ๋อ เกษตร นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปพูดคุยกันแหน่จักหน่อยเนาะ
จ้ะค่ะผสมได้ประท่านได้ถึงดึกพ่อ2
อ๋อผสม
อาทิตย์จ้ะค่ะ
อ๋อผสมเทียมมาบ่ครับด้วย
จ้าผสมเทียม
อ๋อผสมไอ้อิหยังครับ พันธุ์หยัง
ผสมมันของอีหยังก่อนอีหยังก่อนหรอ เออีหยัง
อ๋อ
ผสมพันธุ์ของ ปีเตอร์127 ค่ะ
อ๋อปีเตอร์127นะครับ
จ้า
โอ้สองตัว อันนี้พันธุ์เดียวกันบ่ครับ
บัวค่ะคนละพันธุ์อันนั้นบ้ามันเนาะค่ะ
อันนั้นบาโอ้นี่บ่มาบามันโอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็น
หนองเขา จ้ะหนอง
อ๋อ
คนละเม็ด
โอ้ ไอ้งัวยางงามเลยครับ
จ้า
ครับ เดี๋ยวมาพอคู่ชีวิตเพิ่นอีกคนหนึ่งครับเพิ่นเฮ็ดเกษตรนำกัน ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับซื้อจากไหนครับ
ผมคือนายณรงค์เดช ช่างสลักครับ
นายณรงค์เดชช่างสลักนะครับ ผ่านการตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตถอด
ครับผม
แมสนิดนึงครับให้เพิ่นพี่น้องได้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตา กับเพจเกษตรนำกันกับพี่เสวยเนาะ
ครับ
ครับเฮ็ดมาโดนบันไหนล่ะครับ
ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับเฮ็ดมา โดนเติบครับแต่ว่าถึงว่าเริ่มอีหลีจริงๆจังๆก็ ก็มา10 เดือนแล้วนะครับ
อ๋อวังไอ้วังมาขุดโคกหนองนา
ตอนมาขุดโคกหนองนาครับเริ่มจริงๆจังๆก็เฮ็ดมาเรื่อยๆแล้วครับ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนี่ยนะครับผู้ใดสิเป็นคนพาไป
ให้แม่บ้านพาคนยาวคน
ให้แม่บ้านพาไปครับ
ผู้ของแก้วครับผม
ครับครับผมโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับผม
ครับ เดี๋ยวให้พี่เอ๋ยเป็นคน พาเบิ่งโคกหนองนา นะครับ ครับ อันนี้ครับ แม่นว่าครับเป็นป้ายโครงการขุดโคกหนองนา
จ้า
ขุดปีใดครับ
ปีเนาะค่ะ 64 จ้ะ 64เดือนปี64 เดือนมิถุนา
64 64 เนาะ ครับ อันนี้พื้นที่ที่ขุด พื้นที่ทั้งหมดในพื้นที่นี้มีทั้งหมดจักไร่ครับ
5 ไร่5 ไร่ 3 งาน92ตารางวาเนาะค่ะ ก็
5 ไร่
แบ่งมาทุกโถงหน้า3 ไร่แล้วก็เป็นสาเก่าเนาะค่ะตั้งแต่พ่อแต่แม่ก็ไร่นึง
อ๋อครับ พอหลังจากขุดแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านมา จักเดือนละประมาณจักเดือน
ก็ประมาณ10 เดือนเนาะค่ะ
10 เดือนบ่ครับ
10 เดือนนี่นะคะ
10 เดือนนี้อู้พี่น้อง
จ้ะ
เดี๋ยวขอ หันกล่องไปให้เบิ่งก่อนเด้อครับ เบิ่งทีละครับ ความ อุดมสมบูรณ์ของพื้นที่9 เดือน 10 เดือนเฮ็ดได้ขนาดนี้ครับขุดโคกหนองนานะครับ มีแนวคิดจังไดจังปรับเปลี่ยนพื้นที่นาที่เฮาเฮ็ดนาอยู่มาเฮ็ดโคกหนองนา
อ๋อก็อยากปรับเปลี่ยนเนาะค่ะอยากเฮ็ด ก็เคยศึกษาเคยหยังมาก็หลายปีแล้วแหละเรื่อยๆมาก็อยากเฮ็ด
ครับ
ก็ลองเบิ่งเบิ่งถ้าได้มีโครงการอีหยังเขามาขุดมาหยังให้ก็สิลองเบิ่งเนาะค่ะก็ว่ามันสิเป็นจั่งใด
ครับ
ผู้แหน่ก็ว่าผีบ้ามาขุดนาถิ่มเจ้าของว่าโอ้ยบ้าก็ให้บ้าซะเถาะเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวมันก็บ่พอกินเนาะ
อืม ครับ
ก็มาเฮ็ดเกษตรจั่งซี้ผสมผสานก็ปลูกอยู่ปลูกกินก็บ่ได้ซื้อผักหญ้าก็บ่ได้ซื้อบักพริกบักหยังก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะก็ ปลูกกินปลูกอยากก็ได้ซื้อกับข้าวก็บ่ได้ซื้อหลายปานใดมีปลาก็กินปลากินหอยกินตามธรรมชาติพื้นบ้านของเราเนาะค่ะก็
อืม ครับ ลดรายจ่ายว่างั้นเถาะลดค่าใช้จ่าย
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนาะค่ะ
ลดการซื้อ ของจากภายนอกนะครับ
จ้ะ ลดรายจ่าย
ตอน หลังจากเริ่มขุดแล้วเนี่ย คิดตอนแรกนี่ลงอิหยังก่อนครับ ลงอิหยังก่อน ปลูกอิหยังก่อน
อ๋อเริ่มแรกก็ปลูกต้นกล้วยเนาะค่ะเป็นพี่เลี้ยงเนาะ
เริ่มแรก ลงกล้วยก่อนกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนาะอ๋อ
จ้ะ ก็ปลูกต้นกล้วยปลูกต้นไม้ผสมผสาน
ครับ ปลูก
ก็ได้มาถึงขนาดนี้แหละตั้งแต่นั้นมา
ครับ โอ้เนี่ยครับ กล้วย ตอนเนี้ยหลังจากเฮ็ดมาเนี่ย ได้เก็บผลผลิตอิหยังแหน่แล้วครับ
อ๋อก็ได้เก็บเนาะค่ะก็กินหลายรุ่นแล้วล่ะก็ปลูกหอมปลูกกระเทียมปลูกแตงโมปลูกทุกอย่างก็ได้กินหลายรุ่นแล้วล่ะ
เออ ครับ
กล้วยก็ได้กินหลายเครือล่ะค่ะตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมา
ได้กินได้ตัดแล้วเนาะ
จ้ะปลูกใส่เป็นแถวเป็นอันลัดทะเลาะโคกเนาะค่ะ
อ๋อเป็นแถวเป็นแบบว่าสองข้างทางนะครับ
จ้ะสองข้างทาง
เนี่ยครับอย่างหลุมนี้นะครับพี่น้องมีทั้งอันนี้ยางนาเนาะ มียางนามีต้นสักมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงอยู่ตรงกลางอู้เบิ่งต้นสักสูงท่วมหัวล่ะ ยางนาก็อยู่เกือบเอิกแล้วครับพี่น้อง เนี่ยขิงไข่นะครับ อู้นี่ครับลมลื่นแห้งพี่น้องเบิ่งทีละต้นไม้
ก็ จ้ะ
ทุกตารางนิ้วมีทั้งหญ้าอันนี้หญ้าหวานอิสราเอลเนาะครับ
ค่ะเอาไว้ให้งัวเนาะค่ะ
โอ้มีนั่นแหละการปลูกต้นไม้ในลักษณะอังสีนี่ครับ เคยมีคนเขาว่าเวลาปลูกไม้ยืนต้นเนาะไม้ ต้องปลูกห่างๆ อันนี้มีความคิดจังไดจังปลูกในลักษณะนี้ครับ
อ๋อก็ ไปอั่นเคยอบรมมาเขาเพิ่นก็ว่าให้ปลูกต้นไม้ปลูกไกลๆมันได้มันก็บ่งำเพราะว่ามันพืชคนละชนิดเนาะค่ะมันกินอาหารคนละชนิด
อ๋อมันบ่แย่งอาหารกัน
จ้ะ บ่แย่งค่ะบ่แม่นเชิงเดี่ยวเนาะค่ะถ้าปลูกเชิงเดี่ยวมันสิแย่งถ้าปลูกคนละชนิดสิบ่แย่ง
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่า คันปลูกเฉพาะยางนาอย่างเดียว ควรสิปลูกห่างๆเพราะว่ามันเป็นชนิดเดียวกัน
จ้ะ
แต่ว่าคันปลูกสลับในลักษณะจั่งซี้ อย่างเช่นมีพะยุงมียางนามีสักจั่งซี้ก็ปลูกชิดกันได้นะครับ
จ้ะ
อ๋อ
ปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเนาะค่ะก็บ่ได้คิดว่าสิอั่นก็ปลูกไว้ให้แต่มันมีเอาไว้ชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ อืม ครับ
จ้ะ ก็บ่ได้
คือ เราปลูกเพื่ออนาคตเราบ่ได้ใช้ประโยชน์ก็ลูกหลานก็ได้ใช้ประโยชน์
บำนาญชีวิตเนาะค่ะบำนาญชีวิตอา
อ๋อนี่ที่เขาเอิ้นว่าไม้บำนาญเนาะ
จ้ะไว้บำนาญชีวิต
ครับ เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อหลานได้มาอยู่เนาะตอนนี้เราก็เฮ็ดก็สร้างไว้ปูทางไว้ให้ลูกให้หลาน
จ้ะ จ้ะ
ว่าสถานการณ์เนาะโควิดก็บ่แน่นอน
จ้ะ จ้ะ
ครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
ค่ะอันนี้หอมทองเนาะค่ะหอมทองหอมทองเตี้ยเนาะค่ะ
โอ้หอมทองนี่พี่น้อง โอ้
หน่วย เนี่ยหอมทองเตี้ย
สุดยอดเลย โอ้หอมทองเตี้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละพี่น้อง ครับ โอ้สุดยอดเลยมีสุจริงสุอย่างเลย
จ้ะ
นะครับ ทางพุ่นเป็นอ้อยบ่ครับ
ค่ะ อ้อยคั้นน้ำ
อ้อยคั้นน้ำอ๋อ
อันนี้
อ้อยสุพรรณ50นี่ก็เป็น ผักชยาเนาะโอ้
อันนี้กล้วย
ครับ
กล้วยฝาดเนาะค่ะกล้วยฝาดที่ของเพิ่นกล้วยฝาด
กล้วยฝาดเป็นจั่งใดกล้วยฝาด
จ้ะ นี่กล้วยฝาด
ครับ
หวานเนาะค่ะยามมันสุกหวานหวาน
อ๋อ มันเป็นพันธุ์พื้นบ้านเฮาบ่ครับ
จ้ะพันธุ์พื้นบ้านนี่ล่ะกล้วยสมัย
สมัยผู้เฒ่าสมัยคนอ๋อ
พ่อแม่จ้ะแซ่บ
อนุรักษ์ไว้เนาะครับ
จ้ะ อันนั้นก็แม่น
โอ้
เครือ
นี่ครับ
น้ำว้า
อันนี้ของโครงการหรือลงเองเนาะ
ค่ะของโครงการเพิ่นให้มาค่ะ20ต้น
อ๋อให้20ต้นนอกนั้นตึงเบิดนี่ก็ อันนั้น ภาครัฐช่วยบางส่วนเราช่วย
จ้ะ
ตัวเองด้วยนะแม่นบ่ครับพึ่งพาตนเองเป็นหลัก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับ
อันนี้ก็ละมุดเนาะค่ะละมุดเพิ่นก็ให้มาหลายต้นอยู่
โอ้นี่ครับ
กำลังเริ่ม
ละมุด โอ้นี่เป็นหน่วยเหรอพี่น้องซำนี้ <laughs> ซำนี้ก็ยังเป็นหน่วยแสดงว่า
ออกหน่วย จ้ะ จ้ะ
อุดมสมบูรณ์แห่งนะ
จ้ะ
ครับพาไปย่าง เลาะเนี่ยโอ้สุดยอดเลยไปย่างทางใดก็เขียวไปหมดเลยพี่น้องยิ่งแต่ฝนตกช่วงนี้ โอ้นี่มีผักขาก็มีนะครับชะอม ปากกลางอื่นชะอมครับนี่ครับคลองไส้ไก่เพิ่นก็ ยาวมาจังซี่นะครับ โอ้มี ชายามีชะอม นะครับมีตะไคร้มีกล้วยนี่ครับมีสองข้างทางเลยแนวกินแนวอยากนะครับ เป็นตลาดสด แม่นเลยแม่นบ่ครับ
จ้า ตลาดตู้เย็นตู้เย็น <laughs> ตู้เย็น
ตู้เย็นข้างบ้านบ่ภาษาอันนั้นซับอันนั้นเขาเอิ้นตู้เย็นข้างบ้าน
ตู้เย็นข้างบ้าน
ตัวคุดนี่มันมีชื่อแบบบ่ครับ
อ๋อมีค่ะบิ๊กสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เนาะค่ะ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่อ๋อเป็น
จ้ะ
เห็นเขาว่าแบบนี้มันไม่มีเฉพาะของจังหวัดสุรินทร์อย่างเดียวแม่นบ่เขาออกแบบมาสำหรับจังหวัดสุรินทร์อย่างเดียว
ค่ะ จ้ะ
อ๋อสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ในของโครงการมาเป็นสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
มัน มันเป็นรูปช้างบ่ครับ
เป็นรูปช้างค่ะ
รูปช้างเป็นรูปส่วนไหนมันส่วนหัวมันบ่
หัวแล้วก็มีสิมีตาเนาะค่ะพูนตาตาสางอยู่ทางกลางจ้ะตา
หัว มีหัวมีตามี
จ้ะ
งวงบ่
นี่ค่ะ
<laughs> โอ้โห โอ้ อันนี้แบบตัวนี้มันมีข้องใส่ไก่นำแม่นบ่ครับหรือว่าจังไหนมันมีอยู่ในตัว
นี่ค่ะข้องใส่ไก่ข้องใส่ไก่จ้ะ
อ๋อข้องใส่ไก่อ้อมอ้อม
วนเข้าไปอ้อมหากัน
อ๋ออ้อมหากันนะครับ
จ้ะ
ความลึกของสระ เดี๋ยวมาเบิ่งสระจักหน่อยเนาะครับ เราเว้าถึงสระ อันนี้เว้าถึงเรื่องระบบน้ำในพื้นที่พี่น้อง อันนี้สระนะครับ สระมีจักหน่วยครับเพิ่นขุดไว้
มีสองหน่วยเนาะค่ะสองหน่วย
มีสองหน่วยสระนี่น่าสิเป็น
สามหน่วยตัวเก่าอันสาเก่าเนาะ
เฉพาะในโคกหนองนามีสองเนาะ
จ้า
อันนี้ความลึกเท่าใดนี่ครับ
6 เมตรเนาะค่ะ
6 เมตร
จ้า
โอ้6 เมตร อันนี้ก็บ่ต้องกังวลเรื่องน้ำเนาะเพราะว่าน้ำมันจังไดมันก็หม่มปีอยู่แล้วความลึกตอนขุดนี่น้ำออกบ่ครับ
ออกค่ะออกบ่หลาย
อ๋อก็แต่พอมีน้ำซึมๆออกมา
จ้า จ้า
หม่องท่อหม่องนั้นก็เป็นโซลาร์เซลล์เนาะครับ
จ้า
ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์นี่ลงทุนหลายบ่ครับ
30,000 กว่าบาทค่ะ
30,000 กว่าบาท
จ้า
รวมท่อรวมหยังหมดซุสิ่งซุอย่างเนาะ
หมดทุกอย่างเนาะค่ะ
รวมบ่ อ๋อ 30,000ครับ
งบประมาณ 30,000 32,000นี่ล่ะ
32,000น้ำไหลดีบ่ครับ
ไหลดีค่ะไหลตลอดแดด
ครับ
ยามใดไหลไหลบ่หยุดบ่หย่อน
อืม ครับ ตัวนี้ ระบบน้ำ อันนี้เอาเฮาไว้ถ้าเติมเวลาหน้าแล้งแม่นบ่ครับหรือได้เปิดซุมื้ออยู่บ่
จ้า เปิดแหน่บ่แหน่เปิดไปใส่คลองใส่ไก่หน่อยไปรดต้นไม้แหน่ก็เปิดลงสาแหน่
อ๋อแม่นแม่นแม่นอยู่เออเปิดในคลองใส่ไกลหน่อยโอ้เบิ่งพี่น้องขนาดมาทางนี้ก็ยัง
จ้า
ของกินของอยากบ่อึดเลยเบิ่งติล่ะนี่ข้าวโพดเบิ่งเอามันอีหลีครับ เฮ็ดสองคนแม่นบ่ครับสองคน
จ้าสองคนสองเฒ่านี่แหละค่ะ
โอ้สองเฒ่า ไอ้ น่ะผู้ชายเพิ่น เฮ็ดงานอบต.นำแม่นบ่ครับ
จ้าเป็นอบตสมาชิกอบตเนาะค่ะ
เป็นอบต. นะครับแล้วก็ว่างเว้นจากงานอบต.เพิ่นก็อยู่แต่สวนอย่างเดียวเพิ่นว่าเพิ่นม่วน
ค่ะ
สัมภาษณ์เพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่
<laughs> มีความสุขค่ะ <laughs> มีความสุขกับการเกษตร
มีความสุขกับการ อยู่สวน โอ้นี่ต้นนี้หยังนี่ครับ
อ๋ออันนี้บักถั่ว
บักถั่ว
ถั่วดินเนาะ
ถั่วดินบ่
จ้า
โอ้มึง
ฝังไว้มันมีเม็ดน้อยๆก็เลยมาฝังสี่ห้ากอมันบ่ค่อยเกิดมันแล้ง
โอ้เบิ่ง พอให้แต่ได้ มีหม้องว่างเพิ่นอันนั้นว่านี่ถั่วฝักยาวบ่
ค่ะถั่วฝักยาว
โอ้เบิ่งติล่ะครับพี่น้องครับ นี่เป็นไผ่โอ้ข้างหน้านี่แม่นบ่ไผ่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ปลูกแบบบ่ต้องคิดหยังหลายนะผมเบิ่งแล้วว่าปลูกเพิ่นปลูกแบบบ่ต้องคิดหยังหลายบ่ต้องมาว่า ตัวนี้ต้องอยู่โซนนี้ตรงนี้ต้องอันนั้นโซนนี้เบิ่งติล่ะพี่น้องพะยุงกับไผ่ยังอยู่นำกันได้คิดเบิ่ง
จ้าบ่หงำค่ะ พืชคนละชนิด
ครับ มันเป็นถึง พืชระยะสั้นระยะยาวอยู่นำกันเบิดเลยเบิ่งติล่ะครับ
หาระดับเนาะค่ะ
ครับ ป่า5ระดับแม่นบ่ครับที่ไปอบรมมาแม่นบ่ครับ
จ้า จ้า
โอ้เรา เรียนเราเฮียนมาเราอบรมมาเรามาใส่เหมือนเลย
ค่ะ
นะครับ
บ่ได้อบรมมา
โอ้เบิ่งครับ โอ้นี่นะครับคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่นี่ลึกปานใดเนี่ยครับ
2 เมตรเนาะค่ะ
2 เมตร
จ้า
2 เมตรก็ได้น้ำจาก ฟ้าแน่จากโซลาร์เซลล์แน่เนาะมาเติมเต็มนะครับเบิ่งพี่น้องพื้นที่ด้านใน นี่ถึงมะพร้าวน้ำหอม อีหยังอีกเนี่ยครับ บักฮุงอู้บักฮุงหลายแห่งครับ
จ้า ข้าวน้ำหอมบักหุ่ง
อู้หลายพี่น้องต่อไปก็เป็นต่อไปนี่ก็มีเห็ดบ่อึดเลยเนาะครับเนาะมียางนามี
จ้า จ้าอันนี้ไผ่นะคะเพิ่งอ
โอ้กำลังออกนอ
อกหนอนะคะ
โอ้ครับ เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวหันไปเบิ่ง คลองใส่ไก่เพิ่นสิเฮ็ด คดเคี้ยวเลี้ยวรถนะครับตาม แต่พื้นที่นะครับ
อันนี้ก็กล้วย
ไอเฮ็ดมา10 เดือนนี่คิดว่า คันว่าให้กลับไปเฮ็ดนาอย่างเดียวนี่ <laughs> เสียกลับไปเฮ็ดนาอย่างเดียวบ่
บ่ค่ะ
บ่แม่นบ่ตัวนี้
<laughs> เฮ็ดเกษตรนี่ละ
ตัวนี้ผสมผสานมันโอเคกว่าแม่นบ่ครับ
จ้า จ้าเฮ็ดแต่นาก็ได้กินแต่ข้าวบ่ได้กินแนวอื่นนั้นผักหญ้าเป็นของกินของอยากก็บ่ได้กินเนาะเฮ็ดได้กินแต่ข้าวอย่างเดียวก็เฮ็ดนานำแหน่ก็แม่นว่าบ่เฮ็ดเฮ็ดผสมผสานเฮ็ดนาแหน่
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ปลูก
หน้าก็เฮ็ดแค่พอได้กินอย่างเดียวก็พอ
เฮ็ดก็ ค่ะ นาเฮ็ดพอจะได้กินค่ะก็ปลูกเฮ็ดเกษตรนี่ละ
ครับ อันนี้ตอนเนี้ยเฮ็ดโคกหนองนามาได้ขายนำหยังนำแหน่บ่ครับ
ผลผลิตก็ได้ขายแหน่เป็นบางอย่างเนาะค่ะ
ครับ
ว่าแต่เด็กว่าแต่บ่ว่าหลายแต่บ่ได้ขายบ่ขายกินแหน่ขายแหน่พี่น้อง
ครับ เหลือกินก็แบ่งขายเนาะคือตาม
ไปหามาแวก็ จ้า
อันนั้นเพิ่นล่ะ
แบ่งให้พี่น้องแหน่ก็ขายแหน่
แบ่งปันเพิ่นแหน่
จ้ะ
ส่วนมากเอาไปขายจั่งใดครับ
มันบ่ ขายกับพี่น้องมาถามเอาเนาะ
อ๋อมาถามเอา
จ้าบ่ทันได้ออกตลาด
เห็นว่าตอนเริ่มใหม่ๆนี่เขาว่าผีบ้าเลยแม่นบ่
จ้าเขาว่าผีบ้ามาขุดนาถิ่ม
อืม
เป็นบ้าบ่มันสิเลี้ยงปลาเลี้ยงกบมันสิเลี้ยงปลูกต้นไม้มันสิขายได้จักบาทเขาว่า
อืม
แต่พอมาเห็นเขาก็เห็นว่าโอ้ยผู้ใดว่าคือเฮ็ดได้ดีแท้
อืมพอหลังจากนั้นคนเว้าก็ยังได้มาเบิ่งแม่นบ่
จ้าได้มาเบิ่งได้มาชมมาเบิ่งว่าโอ้ยคือจั่งคือเฮ็ดได้ จ้ะ
อืม
อันได้ใช้แรงงานบ่บ่ใช้สองเท่าป๊าดมันคือดุคือมั่นแท้เขาว่า <laughs> พี่น้องว่า
ครับ ถ้าพี่น้องเพิ่นได้มาเบิ่งคลิปหรือว่าอันนั้นเพิ่น อยากติดต่อสิติดต่อได้ช่องทางใดเนี่ยครับคันว่าอยากแลกเปลี่ยน
อ๋อก็ทาง Facebook เนาะค่ะทาง Facebook ค่ะ
ทาง Facebook อ๋อ
เบอร์โทรก็ 0951964892
ครับเดี๋ยว Facebook เดี๋ยวผมสิขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่หน้าจอเด้อครับ
จ้า Facebook ก็นางเสวยช่างสลักเนาะค่ะ
ครับ ครับผมยินดี
2/1
แลกเปลี่ยน
ค่ะ
พูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่า ผลผลิตสนใจอิหยังอยากได้คำแนะนำอิหยังจากเพิ่นการปลูก มีสูตรจั่งใดจั่งมันเขียวจั่งซี้ได้ใช้สารเคมีบ่อิหยังประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเท่าที่คุยกับเพิ่นนะครับเพิ่น ใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติเนาะที่ไปอบรมอยู่
ค่ะ สารเคมีก็บ่ได้ใส่เนาะค่ะ
ครับ
ก็ใส่แต่ขี้งัวขี้งัวขี้ควายแล้วก็รดน้ำหมักน้ำหมักหัวเชื้อ EM นั่นแหละ
ครับ ครับโอ้น้ำหมักหัวเชื้อ EM ครับ
ค่ะผสมกับน้ำตาล
ครับมีสูตรจั่งใดเนี่ยครับ
ค่ะ ก็หัวเชื้อ EM ผสมกับน้ำตาลผสมน้ำเนาะค่ะเอาไปหมักไว้จักประมาณ3-4มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง
หมักใส่ถังรวมกันหรือว่า
ก็ได้ หมัก ก็ใส่ถังค่ะใส่ถังใส่แกลลอนผสมใส่ไว้
ครับ เขย่าบ่ต้องคนบ่
ค่ะ ตอนก็ไปคนๆๆแล้วก็เอาเขย่าแล้วก็เอาไปหมักไว้ค่ะ
ครับ
แต่คันแม่นว่าคันอยากลดไวก็3มื้อต่อ4มื้อก็ลดได้เนาะค่ะคันอยากให้มัน หัวเชื้อมันขยายมันนั่น
ครับ
คือมันเข้มข้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ลดได้
สัดส่วนเวลาเอาไปผสม เท่าใดครับเวลา
ก็บ่ได้อัน
บ่ได้ว่ากะเกณฑ์ว่าเอาตาม
ก็กะ เอาเนาะค่ะกะผสมกะเอา
ครับ อืม มันดีสำหรับพืชจั่งใดครับ
ก็หดแล้วมันสิงาม
ครับ
มันสิ ต้นไม้ต้นกล้วยที่มันเหลืองก็ไปหดมันก็เซาเหลืองเนาะค่ะมันก็ดีขึ้นเนาะค่ะ
อ๋อคล้ายๆว่ามันมีจุลินทรีย์มีหยังมา
จ้า มันมีจุลินทรีย์ให้
เพิ่มจุลินทรีย์ในดินเนาะครับ
ค่ะ ใน จ้ะจากการเจริญเติบโต
ครับ
ของต้นไม้เนาะค่ะมันก็ดีดีดีแรงจนว่าเอ้า
โอ้ ครับ สุดยอดเลย
ก็อยากให้พี่น้องนั่นล่ะเฮ็ดเอามันประหยัดต้นทุน
ครับ
จ้า
คันแนะนำพี่น้องมือใหม่หรือว่าผู้อยากสิเริ่มนี่ครับอยากสิแนะนำเพิ่นจั่งใดว่าเริ่มต้นจั่งใดอิหยังจั่งใด อันดับแรกควรสิจั่งใดนะครับ
อ๋อ ก็เรื่องเกี่ยวกับเกษตรบ่ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะก็ผู้ใดก็เฮ็ด หันมาเฮ็ดการเกษตรเนาะค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างเดียวมันก็บ่พอกินเนาะค่ะ
ครับ
ก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮ็ดนานะเฮ็ดนาแหน่เฮ็ดเกษตรแหน่ อันเป็นพวกของกินของอยากก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่นก็ซื้อเป็นบางส่วนเนาะค่ะ
ครับ
ก็มันสิลดต้นทุนเนาะค่ะลด เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายเนาะค่ะก็ดีค่ะบ่ได้ลงทุนหลายสารเคมีก็บ่ได้ใช้ปลอดสารพิษเนาะค่ะก็
ครับ อืม ครับ
กินสิ่งที่เราปลูกปลูกสิ่งที่เรากินเนาะค่ะ
ครับอ๋อเริ่มต้นจากของที่เรามักเราชอบก่อน
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ครับ ควรสิเฮ็ดเกษตรผสมผสาน อย่าไปเฮ็ดนาอย่างเดียวนะครับ
จ้า
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ตอนนี้ก็คือนอกจากที่เราปลูกพืชระยะสั้น
จ้า
ระยะกลางระยะยาวแล้วก็ ในไอ้นี่ทั้งน้ำครับ ในขณะที่ไทยพี่เสวยอยู่นั่นครับ แฟนเพิ่นนะครับพี่อบตณรงค์เดชเพิ่นครับพุ่นไปจับจอบอยู่ทางพุ่นนะครับ มันนี่หลี สุดยอดเลย <laughs> สงสัยต้องมาไอ้ขอ ความมันไปไอ้นั่นเนี่ย <laughs>
จ้า
นะครับมื้อนี้พามาเลาะนะครับโคกหนองนานะครับ แบบ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ พื้นที่3ไร่นะครับ ผู้ใดอยากมา เบิ่งกะ ติดต่อมาได้เด้อครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรกับ เบอร์เฟซเพิ่นถึงสองคนนั่นล่ะ ให้พี่น้องได้ติดต่อ เผื่ออยากมาคุยแลกเปลี่ยนนะครับ คุยวิถีเกษตรเนาะคุยกันมันก็ม่วนเนาะ
จ้า
มันได้คุยได้หยังแลกเปลี่ยนนี่ครับบักถั่วฝักยาว นะครับปลูกแบบให้มันเกาะนำต้นไม้
จ้า
ริมๆนี่เลยเบิ่งติล่ะเบิ่งเอาใส่พื้นที่ได้เป็นประโยชน์อีหลี นะครับ ของทางในนั่นตัวนั้นเสือไว้เฮ็ดนาบ่ ที่ว่า
อ๋อไว้หว่านค่ะเอาไว้หว่านข้าวเนาะค่ะ
หว่านข้าว
หว่านข้าวเฮ็ดเป็นตาสร้างรูปตาสร้าง
อ๋อหม้องนั้นเป็นดวงตามันอ๋อมันบ่มีไอ้นี่เนาะครับบ่มีโดรนบินให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
จ้ะดวงตาสร้างเนาะค่ะ ตาสร้าง จ้ะ
มันสิได้เห็นเป็นรูป ชัดๆถนัดๆนะครับ อันนี้เป็นโคกหนองนา อยู่ บ้านหนองหลักเด้อครับ ตำบลหัวงัวอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับ ถือว่าผ่านมา10 เดือนนะครับน้อง เมืองที่ละครับลองจินตนาการตามผมเด้อ ในอนาคตเนี่ยครับ ต้นไม้นี่อยู่ประมาณ 3-4 เมตรเองเนาะสองฝั่งนี่ คู่สองฝั่งนี่ย่างบ่ จะบ่ฮ้อนแดดเลยแหละจะอยากมาปูสาดนอนหม่องใดก็ได้นะครับ มันเป็นสิเป็นป่าเป็นต้นไม้ขึ้นสองฝั่งทางเลย นะครับ นี่จัดได้ว่าเป็นคนอิหยังเขาว่าคนบ้าปลูกป่าบ่นี่นะครับเขาว่านี่มันมีคำเว้าที่เขาว่า คนบ้าปลูกป่านะครับแต่อันนี้บ่แม่นเฉพาะป่านะครับ มีถึงของกินของอยาก มี สุสิ่งสุแนวโลดครับ เนี่ยครับคลองใส่ไก่มีสะพานนี่สะพานแบบบานๆครับไม่กาดเอา ข้ามไปข้ามมานะครับ โอ้เราใส่พื้นที่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดอีหลีนะครับ3 ไร่เนาะ3 ไร่กว่าๆนะครับ นี่พยุงอู้ยเบิ่งทีละท่วมหัวนะพี่น้อง อีกต่อไปนี่ก็ เด้อผู้ใด ลูกหลาน นี่สิ ภูมิใจในตัว พ่อแม่ได้ครับได้ปูทางให้ เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน นะครับ มีลูกจักคนครับขออนุญาตถาม
สองคนเนาะค่ะ
สองคนมีครอบครัวยังครับ
ยังค่ะบ่ทันมีพ่อคน
บ่ทันมีพ่อคนบ่โอ้ยไอผู้ชายหรือแม่หญิงครับ
จ้ะ ทั้งสองค่ะตัวใหญ่ก็บ่ทันได้มีตัวน้อยก็บ่ทันได้มีค่ะ
แม่หญิงบ่
จ้ะตัวลูกคนที่หนึ่งกับผู้หญิงเนาะค่ะที่สองผู้ชายหมอผู้ชายอยู่
ผู้หญิงทั้งสองเลย อ๋อที่สองผู้ชาย นั่นเด้อผู้ไอหยังก็เขาเอิ้น <laughs> ผู้บ่าวผู้ใดสิมาขอก็อันนั้นนี่เด้อ <laughs> เพิ่นสิรวยต้นไม้ไอ้นี่เจ้า คิดยากเด้อนี่ แต่ว่าจะเขาเพิ่นได้สร้างความร่มรื่นไว้ให้ มัวปูทางไว้ให้แล้วแหละนะครับทั้งพี่อบตณรงค์เดช แล้วก็พี่เสวยนะครับ ช่างสลักนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่นในอนาคต หายากได้ครับที่ว่าสิมา คนที่สิมาคิดมาหยังไว้ให้ลูกให้หลาน บางคนเขาก็ แล้วแต่มันสิไปสร้างเอาหยังประมาณเนี้ยอันนี้คิดไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็มา ปลูกหญ้านะครับ ใส่พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ปลูกให้งัว
แม่นบ้าง
ให้งัวงัวก็บ่งัว เห็นว่าจั่งซั่นบ่แม่นรายได้รายวันก็เป็นเงินก้อนแน่แม่นบ่ครับ เงินก้อนได้ขายก็ เป็นหมื่นเป็นแสนอยู่ได้ครับเป็นเงือบงัวพันธุ์นะครับ
มาได้7-8 หมื่นเลย
เจ็ดแปดแปดหมื่นแล้วบ่
80,000แล้วค่ะ จ้ะตัวเดียว
บ่ขาย
บ่โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้ยังสองตัว
2 ปี
ขะ
แค่ 2ปี
สองตัวเหลือสองตัวแล้วจะไว้เป็นแม่พันธุ์
เหลือสองตัว อ๋อเอาไว้ขยายเห็นเอาแนวต่อเนาะครับ
ขยายพันธุ์ก่อน
เมืองที่ละครับ หญ้าก็เอาในพื้นที่ปลูกในพื้นที่บ่ต้องไป
บ่ให้มีวันว่างเลย
บ่ต้องมีที่ว่าง
สาวก็ยาวไอ้เบิดไว้ปลูกเลี้ยงงัว
เออบ่ต้องไปยากหาหญ้าคือทางอื่นเนาะบ่ต้องไปเห็นหลายๆหม่องที่เพิ่นไปเหมารถไหม
จ้ะ จ้ะ
เหมารถไปตัดหญ้าตัดหยังขนใส่รถมา สู้กับ จั่งซี้บ่ได้แบบว่าเราปลูกไว้ในพื้นที่เราบ่ต้องไปหาไกลได้เฝ้าสวนได้เบิ่งสวนนำ
แม่เขาสิเกี่ยวมาเพิ่งยาวมาเบิดแล้วเกี่ยวเขาเกี่ยวรอบ
ครับ
หนึง
หมด
รอบกันใน
เกี่ยวเป็นโซนๆเนาะ
จ้ะ
เกี่ยวรอบไปตอนรอบก็รอบใน
แม่นบ่พ่อ ครับพอหมดหม้องหนึ่งก็ไปอีกหม้องหนึ่ง
มันก็สิพอ
เอาล่ะครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่มื้อนี้ให้มาชมสวนแล้วก็พาเบิ่งวิถี ก็สุดท้ายอยากให้ฝาก พี่ฝากน้องอยากมีคำแนะนำอยาก อิหยังสำหรับ ผู้ที่ได้มาเบิ่งคลิปเพิ่นอยากเริ่มต้นหรือว่าเพิ่น อยากสิมีแรงบันดาลใจก็อยากให้ฝากแบบ ปิดท้ายสั้นๆครับ อยาก อิหยังจั่งใด
ค่ะ
เอาเลยครับ
ก็อยากให้พี่ให้น้องหันมาเฮ็ดเกษตรนี่แหละเฮ็ดแต่นามันก็บ่พอสิได้กินเนาะ
ครับผม
ก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮ็ดนาแหน่ปลูกของ สิ่งที่เราปลูก ปลูกสิ่งที่เรากินเขาว่า
ครับ
ก็ปลูกกินปลูกยาเนาะค่ะเฮ็ดนาผสมผสานเนาะค่ะก็ มีความสุขค่ะก็ <laughs> ร่มรื่น
ครับ
ก็ได้กินได้ยาเนาะค่ะมัน ลดเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ครับจั่งใดมื้อนี้ก็ครับ เดี๋ยว ไปให้พี่อบต.เพิ่นทิ้งท้ายอีกจักคนหนึ่งเอ้า
จ้า
ผู้ใดเฮ็ดนำกันก็ มี อยากปิดท้ายว่าจั่งใดอยากมีคำแนะนำจั่งใดให้เพิ่นได้สรุปสั้นๆนะครับ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับหันมาเฮ็ดเกษตรนี่แหละว่า เฮามาสร้างอยากสร้างกินนะเพื่อสิได้เฮาสิได้ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้เฮ็ดของที่เฮาว่าเฮาอยากกินหยังเฮาเฮ็ดแนวนั้น
ครับ
เฮาบ่ต้องไปพิถีพิถันว่าต้องเฮ็ดตามกระแสเขาว่าเฮ็ดจั่งซั้นซี้ เฮ็ดให้พอเฮาได้อยู่ได้กินก่อน เหลือกินเฮาขายเหลือจากขายก็แบ่งปัน ก็ฝากพี่น้องไว้ครับ เกษตรบ่มีวันอดตายครับ
ครับ
ถือเป็นการสร้างคลังอาหารไว้ในพื้นที่เจ้าของอยากกินหยังเฮาย่างมาได้กินทันที กินที่ของที่เราปลูกปลูกของที่เรากิน
ครับ
ขอบคุณครับผม
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปนะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปครับผมมื้อนี้สวัสดีครับ